สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่ครีมนะคะ วันนี้แม่ครีมจะมาแชร์ประสบการณ์วิธีการทำกล้วยฉาบเนยน้ำตาลค่ะทำแบบไหนให้กล้วยของเราไม่แตกไม่หักนะคะ เป็นแผ่นสวยเวลาฉาบออกมาค่ะ กรอบหอมและเก็บไว้ได้นานนะคะ สูตรนี้สามารถทำเป็นอาชีพหลักหรือเป็นอาชีพเสริมได้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะอันดับแรกนะคะ เราก็จะนำกล้วยน้ำว้านะคะ มาตัดหัวตัดท้ายออกค่ะ เราก็จะตัดให้พอเห็นเนื้อกล้วยนะคะ ก็ให้เราตัดลึกพอเห็นเนื้อกล้วย ถ้าเกิดเราตัดไม่ลึกนะคะ ก็จะปอกยากมากค่ะ พอเราตัดหัวตัดท้ายกล้วยเสร็จนะคะ เราก็จะนำมาแช่ไว้ในน้ำเปล่าแบบนี้ค่ะ สาเหตุที่ต้องแช่ไว้ในน้ำเปล่านะคะ ก็เพราะว่ายางกล้วยเยอะ เวลาเราปอกก็จะปอกยากค่ะ ก็เลยต้องแช่น้ำไว้นะคะ ก็ให้เราใช้มีดกรีดลงที่เปลือกกล้วยนะคะ อย่ากรีดลงลึกนะคะ เพราะว่าจะทำให้ถึงเนื้อกล้วยได้ค่ะ ก็จะกรีดพอประมาณนะคะ จากนั้นก็ให้เราแกะค่ะ ทำแบบนี้นะคะ จะทำง่ายก็ให้ดูตามเลยค่ะ ค่ะ ก็จะปอกง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่ากล้วยของเราก็จะแก่จัดค่ะ เราจะใช้กล้วยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเราใช้กล้วยอ่อนกว่านี้ก็จะปอกยากค่ะ แล้วก็จะไม่อร่อยนะคะ เวลาเราทอดออกมา ค่ะ เราก็จะปอกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ากล้วยของเราจะหมดค่ะค่ะ พอเราปอกกล้วยของเราเสร็จนะคะ เราก็จะนำมาแช่ไว้ในน้ำเกลือแบบนี้ค่ะ น้ำเกลือจะช่วยทำให้กล้วยของเราไม่ดำนะคะ ค่ะ พอเราแช่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ แล้วเราก็จะนำไปทอดกันนะคะ สังเกตได้ว่ากล้วยของเราจะไม่ดำนะคะ เพราะว่าเราแช่ไว้ในน้ำเกลือค่ะ จากนั้นนะคะให้เราตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปอยู่ที่ห้าลิตรนะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปเพื่อเพิ่มความหอมด้วยค่ะ สามถึงสี่ ใบนะคะให้เราเปิดใช้ไฟแรงเลยนะคะ อย่าใช้ไฟอ่อนเกินไป ถ้าเกิดไฟอ่อนเกินไปจะทำให้กล้วยของเราดำแล้วก็ติดกันนะคะ แล้วก็จะทำให้กล้วยของเราอมน้ำมันด้วยค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เราก็จะสไลด์กล้วยลงไปเลยค่ะ พอเราสไลด์กล้วยลงไปจนเต็มกระทะแล้วนะคะ เราก็จะใช้กระชอนค่ะ ตีเพื่อให้กล้วยของเรานะคะ หลุดแตกออกจากกันค่ะ ทำแบบนี้จะทำให้กล้วยของเราเป็นแผ่นที่สวยนะคะ แล้วก็ไม่ติดกันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะคะให้เราตีกล้วยให้หลุดแตกออกจากกันค่ะ ให้เขาเป็นชิ้นใครชิ้นมันนะคะ ก็ตีจนกว่าฟองอากาศเขาจะหมดนะคะ ช่วงนี้อย่าหยุดมือค่ะ พอเขาได้ที่นะคะ เราก็จะกลับด้านค่ะ จากนั้นก็ให้เราค่อยๆคนนะคะ แล้วก็เขี่ยให้เขาออกจากกันค่ะ ช่วงนี้ก็คือเขาเริ่มที่จะสุกดีแล้วนะคะ ก็ให้เราหมั่นกลับด้านค่ะ เพื่อให้กล้วยของเราได้สุกพร้อมกันนะคะ ช่วงนี้เราก็สามารถที่จะเว้นระยะการคนแล้วก็เว้นระยะการกลับด้านได้นะคะ เพราะว่ากล้วยของเราเริ่มที่จะฟองหมดแล้วค่ะ เขาก็เริ่มที่จะสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะทอดจนกว่ากล้วยของเราจะสุกเหลืองดีได้สีตามต้องการนะคะ พอเขาสุกเหลืองดีได้สีตามต้องการค่ะ เราก็จะตักขึ้นนะคะ ก็ให้ใช้กระชอนนะคะ ตักขึ้น ส่วนที่เป็นเศษเล็กๆน้อยๆก็ให้เราตักออกด้วยนะคะ เวลาเราทอดรอบต่อไปกล้วยของเราจะได้ไม่ไหม้ค่ะ ก็ให้เราสลัดน้ำมันออกด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้กล้วยของเราไม่อมน้ำมันค่ะ เราก็จะสไลด์กล้วยของเราลงต่อไปนะคะ แล้วก็ทำจนกว่ากล้วยของเราจะหมดค่ะ ทำแบบนี้นะคะ จะทำให้กล้วยของเราไม่ดำไม่ติดกัน แล้วก็ไม่อมน้ำมันค่ะ จะทำให้กล้วยของเราเป็นแผ่นสวยนะคะ เราก็จะพักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะคะ พอเขาสะเด็ดน้ำมันดีค่ะ เราก็จะเทลงใส่ในกระดาษซับมันอีกรอบนะคะ เพื่อให้เขาคลายตัวเย็นดีค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาใส่ถุงกันเลยนะคะ เราก็พักจนกล้วยของเราเย็นตัวดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาเทใส่ถุงค่ะ ก็สังเกตได้ว่ากล้วยของเราจะไม่อมน้ำมันนะคะ สีของเขาก็สวยดีค่ะ ไม่ดำนะคะ เป็นแผ่นสวยดีค่ะ เราก็จะเทใส่ในถุงของเราไว้นะคะ ใช้ถุงใบใหญ่ค่ะ เราก็จะพักกล้วยของเราไว้ในถุงนะคะ เวลาเราจะฉาบเราก็จะนำออกมาฉาบค่ะ เราใส่ถุงไว้เพื่อเวลาทอดกล้วยเสร็จนะคะ กล้วยของเราจะไม่โดนลมค่ะ ถ้าเกิดกล้วยของเราโดนลมจะทำให้กล้วยของเรามีแผ่นที่นิ่มนะคะ เขาจะไม่กรอบค่ะ พอเราทอดเสร็จนะคะ เราก็จะมาตั้งกระทะค่ะ เพื่อทำการฉาบนะคะ เราจะเทน้ำมันลงไปอยู่ที่ห้าลิตรเช่นเดิมค่ะ จากนั้นก็ให้เราใส่ใบเตยลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ให้เราใช้ไฟแรงเหมือนเดิมนะคะ กล้วยของเราจะได้ไม่อมน้ำมันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผสมน้ำเชื่อมกันนะคะ ใส่กับกล้วยค่ะ ขั้นตอนนี้คือเทคนิคสำคัญนะคะ คือทำแบบไหนไม่ให้กล้วยของเราแตกค่ะ เราก็จะใส่กล้วยของเราลงไปนะคะ หากะละมังหรือว่าภาชนะที่ใหญ่ๆนะคะ ใส่เราก็จะเทกล้วยของเราใส่ลงไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะตักน้ำเชื่อมของเราลงใส่นะคะ สูตรของน้ำเชื่อมแม่ครีมก็ได้ทำไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็สามารถไปเปิดดูได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะนำน้ำเชื่อมลงนะคะ ก็ให้เราคนก่อนค่ะ เพื่อให้น้ำตาลของเราได้ตื่นตัวนะคะ พอเราคนน้ำเชื่อมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักน้ำเชื่อมของเราค่ะราดที่กล้วยเลยนะคะ ส่วนความหวานก็สามารถใส่ได้ตามความชอบเลยนะคะ สูตรของแม่ครีมจะหวานกรอบหอมอร่อยมากเลยนะคะ พอเราเทน้ำเชื่อมใส่เสร็จนะคะ เราก็จะมาเขย่ากล้วยของเรากันค่ะ เราจะไม่ใช้ทัพพีคนนะคะค่ะ ก็ให้เราทำแบบนี้นะคะ สลัดเพื่อให้กล้วยข้างล่างของเราได้ขึ้นมาค่ะ อย่าทำแรงนะคะ ให้เบามือค่ะ เดี๋ยวกล้วยของเราจะแตกหรือว่าหักได้ง่ายนะคะ ค่ะแล้วก็เขย่ากล้วยของเราจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ห้ามใช้ทัพพีเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าจะทำให้กล้วยของเราแตกหักได้ง่ายค่ะ พอเราเขย่ากล้วยของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำกล้วยของเราไปฉาบค่ะ เราก็จะแบ่งฉาบนะคะ ค่ะน้ำมันของเราก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำกล้วยของเราลงไปเทสสักหนึ่งชิ้นค่ะ ว่าน้ำมันของเราใช้ได้หรือยังนะคะ พอน้ำมันของเราร้อนได้ที่นะคะ กล้วยของเราก็จะฟูตัวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะแบ่งกล้วยของเราลงไปนะคะ เราจะใส่ลงไปทีละน้อยค่ะ เราจะไม่ทำเยอะนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ลงไปเยอะ น้ำมันของเขาจะไม่ท่วมกล้วย จะทำให้กล้วยของเราไม่กรอบค่ะ เราก็จะคนนะคะ คนจนกว่าฟองอากาศของกล้วยจะหมดค่ะ พอเราสังเกตได้ว่าน้ำมันของเรานะคะ ไม่มีฟองอากาศแล้วค่ะ ก็แสดงว่ากล้วยของเราสุกดีแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าน้ำตาลจะไม่เกาะกล้วย เขาเกาะกล้วยอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าน้ำตาลจะเกาะตามกล้วยของเราตั้งแต่เราคลุกแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะตักกล้วยของเราขึ้นมานะคะ พอเราได้สีตามต้องการแล้วเราก็จะตักขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็ให้เราสลัดน้ำมันออกด้วยนะคะ จะทำให้กล้วยของเราไม่อมน้ำมันค่ะ ค่ะเราก็ได้ตักกล้วยขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันแบบนี้นะคะ เราก็จะสังเกตได้ว่าน้ำตาลก็เกาะตามกล้วยดีนะคะ กล้วยของเราก็จะมีกลิ่นหอมถึงใบเตยแล้วก็เนยมากเลยนะคะ สีสันของเขาก็น่าทานมากค่ะ สีสวยเลยนะคะ สูตรนี้กรอบจริงค่ะ สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะว่าขนมของเรากรอบมากแค่ไหน ค่ะ สังเกตได้ว่าน้ำตาลก็เกาะดีนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำกล้วยฉาบเนยน้ำตาลค่ะ สูตรนี้ก็กรอบนานนะคะ สามารถเก็บไว้ได้นานค่ะ แล้วก็สามารถนำไปทำอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพหลักได้เลยนะคะ สูตรนี้น้ำตาลเกาะดีสีสวยเป็นแผ่นนะคะ ไม่หดไม่ดำค่ะ และก็ไม่อมน้ำมันค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ได้ค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครัวแม่ครีมด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้แม่ครีมทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ